การใช้พลังงานนิวเคลียร์และรังสี ภัยที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของแผ่นดินที่รุนแรงขนาด 5 ขึ้นไปโลก ไม่ว่าจะเป็นการแตกตัวของนิวเคลียสของอะตอม ซึ่งพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาจะอยู่ในรูปของพลังงานความร้อนและรังสี พลังงานนิวเคลียร์มี 4 แบบ คือ 1. พลังงานนิวเคลียร์ฟิวชัน เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์โดยการรวมตัวของนิวเคลียสของธาตุเบา ปฏิกิริยานี้ให้พลังงานออกมาอย่างมากมาย เช่น ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในดวงอาทิตย์ 2. พลังงานนิวเคลียร์ฟิชชัน เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์โดยการแยกตัวหรือแตกตัวของนิวเคลียสของธาตุหนัก การแตกตัวแต่ละครั้งจะให้พลังงานออกมามากมาย และมีอนุภาคนิวตรอนออกมาด้วย 2-3 ตัว 3. ไอโซโทปกัมมันตรังสี เกิดจากการสลายตัวของสารกัมมันตรังสี ซึ่งมีคุณสมบัติในการสลายตัว โดยการปลดปล่อยรังสีหรืออนุภาคต่างๆ ออกมาจากนิวเคลียร์ เช่น รังสีแกมมา รังสีเอ็กซ์ 4. พลังงานนิวเคลียร์จากการเร่งอนุภาคให้มีพลังงานสูง เกิดจากการเร่งอนุภาคอิเล็กตรอน อนุภาคโปรตอน และอนุภาคแอลฟา ด้วยเครื่องเร่งอนุภาค เช่น เครื่องกำเนิดรังสีเอ็กซ์ ได้จากการเร่งอนุภาคอิเล็กตรอนที่มีพลังงานสูงถึง 100,000 โวลต์
การนำพลังงานนิวเคลียร์และรังสีไปใช้ประโยชน์ ด้านการแพทย์สามารถนำไปใช้ตรวจรักษาโรคมะเร็งได้ เนื่องจากรังสีสามารถทำลายเซลล์มะเร็งที่มีการแบ่งเซลล์อย่างรวดเร็วได้ดีกว่าเซลล์ปกติ ด้านโบราณคดีและธรณีวิทยา การหาอายุจากปริมาณของคาร์บอน-14 ในซากสิ่งมีชีวิตโดยอาศัยหลักการที่ว่าคาร์บอน-14 เป็นไอโซโทปกัมมันตรังสีและมีครึ่งชีวิตประมาณ 5,730 ปี และองค์ประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายคือคาร์บอน ด้านอุตสาหกรรม ในอุตสาหกรรมยางและพลาสติก การฉายรังสีแกมมาไปยังน้ำยางหรือโพลิเมอร์ของพลาสติก จะทำให้ผลิตภัณฑ์ยางหรือพลาสติกมีสมบัติทนต่อแรงดึงและต้านทานการฉีกขาดได้มากขึ้น อีกทั้งยังสามารถทนต่อความร้อนและความชื้นได้ดีขึ้น ด้านเกษตรกรรม การฉายรังสีให้กับส่วนของพืช เช่น เหง้าหรือหน่อ ทำให้รังสีสามารถทะลุผ่านเนื้อเยื่อไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับยีนของพืช ชักนำให้พืชเกิดมิวเทชัน ซึ่งมีพืชพันธุ์ดีหลายชนิดเกิดจากวิธีการนี้ อันตรายจากพลังงานนิวเคลียร์และรังสี รังสีคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูง หรืออนุภาคความเร็วสูงที่มีพลังงานพร้อมจะถ่ายให้กับสิ่งต่างๆ ที่ตกกระทบและเคลื่อนที่ผ่าน ถ้าร่างกายมนุษย์ได้รับรังสีในปริมาณมาก พลังงานที่มาจากรังสีอาจทำให้เกิดความเสียหายกับเนื้อเยื่อและเซลล์ของอวัยวะต่างๆ ได้